เป็นประธานนักเรียนภาษาอะไรวะไม่เป็นตัวอย่างเลย
เฮ้ยแต่ว่าพี่ต้องเวลาส่งอ่ะพี่ต้องไปที่ลับๆหน่อยนะพี่
ไอ้ซุปควยตัดคลิปกูว่าแล้ว
สวย
เฮ้ยเขาเก่งเขาได้สมูท แบบว่า
โอ้ไอ offlane ดูดเลเวล
เนี่ยดู ดูพี่บิ๊กอะ ดูเลเวล2กับพี่บิ๊กเนี่ย ประมาณเดี๋ยวดึงโดนเดี๋ยวดึงโดน
สวย พูดไปงั้นแหละแต่แบบทำได้แค่เนี้ย
อะไรอะแอมเป็นอะไรวะ ไม่ต้องกลับกลางไม่ต้องกลับกลาง เดี๋ยวมันตาม เคลียร์คลิปอีก ยืนคุมให้แล้วเนี่ย ถ้ามันเนี่ยดึงโดน
ยี่กี่ ป่ามันจบไหน
กลับมาโซนกลางกลับมาโซนกลาง
เอ้ยเมื่อกี้เห็นมันอยู่กลาง
แครี่มึงเอ๋อปะเนี่ย ไอ้สัส
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
พี่บิ๊กกลัวแท็กกลางไม่ทันอ่ะคลิปตอนนี้ก็ไม่ตีดูดิ โดน ไอ้เต้ตายนะเนี่ย
แตกแตกแตก
โอ้แครี่ผมตาย
วาร์ปได้เสี่ยวมาก
บอกแล้วให้เอาดีเลกมาไม่เอามา ให้คลิปกลางไงเต EF คาเฟนี่อันติไปแล้ว ตามมาตามมาตามมา
ใจเย็นพี่ใจเย็น ผมยังมีสี่เลย
ตามมาดิ
กันเนต
ดูดสองเนี่ย
ดูอีกแล้ว ปิดกำตัวเองด้วย
โหแอมไม่มาเลยอ่ะ
ผมยังมีสี่พี่ผมยังมีสี่
ดู Lauriel หน่อยดู Lauriel หน่อย ดู Lauriel กูอยากเข้าไปช่วยมันที่หาย
เมื่อกี้ไปก็ทำอะไรไม่ได้ฮะ
มึงอย่าผลักเข้ามาสิเดี๋ยวกูตายเอาไอ้สัตว์ เออไอ้ซุปปล่อยเดี๋ยวกูตาย พี่เอมหลบได้เฉย
อื้อหือ ผมโดนล็อกแล้ว
เออ ผมชินแล้วใช่ปะ
ใช่
บนบน โอ้โหวิ่งมาแจก ลงมาเลยใครรวยตัดเลือดด้วยนะ ไอ้เหี้ย แอมจะไม่ออกตัดเลือดหรอ
อืม
ทำไมไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยพี่มันพลาดแล้ว
โอ้โดนจับ
โอ้โหมาดิมาดิ
ไม่เห็นบนหรอ
ผมได้ป่ามันนะ
เนี่ยเห็นปะ
ป่ามันกดเกิดหรือเปล่า
โอ้เนี่ยโอ้โห ดึงโคตรแม่นไม่มีใครไปตีเลย
มาแล้วมาแล้ว เอ้ย เฮ้ยมันเจ็บนะพี่นะตายตายตาย โอ้ยอเลเตอร์ล็อกเฮ้ยมันเจ็บมากเลยพี่ สองตัวนั่นนะ
เดี๋ยวพี่จะทำท่าหล่อเท่ให้ดู
ไหนไหน
โอ้
พี่ไอ อะไรวะลืมชื่อมันเลย
คาเฟนี่กับล็อกซี่
กับ เออนั่นแหละ
ผมขอได้10 คีย์ฟาร์มเรื่อยๆเลยผมฟาร์มแท็กฟาร์มแท็ก
ป้า พี่จะฟาร์มไปถึงโน่นเลยเหรอ นี่กูก็เกิดก่อนเลยดิ
ลูกออกตัดเลือดดีกว่ารวยแล้ว
ป่วย
เดี๋ยวเติมบนก่อน
คนเติมตั้งนาน
ไม่เมื่อกี้ก็ไปเติมเมื่อกี้สวย
บอกคุณล็อกแอม
บอกพูดกับแอม
เมื่อกี้ผมก็เติมสวยมาก น่าไอสัตว์จับกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอาแล้ว ใครบอกให้ไปอ่ะบอกว่ามาบนเขาเคลียร์กลางเสร็จมันต้องเข้ากลาง
กำลังไป
มันไปไง จบแล้ว มันก็ตีป้อมไปดีโอ้โหไอ้โรมไอ้เออ เห็นปะ ได้กลางแล้วมันขึ้นมาบน จบเลย พวกนี้ก็ หนีที่หายเลย แตก
รอรอ เฮ้ยสวยมันจับแล้ว
โอ้โห ลากไปจับ
เย็นเย็นเย็น
ใจเย็นๆนะครับท่านผู้ชม
ล็อกมันแบบมันฝั่ง
เอมอนโหโคตรแหลกเลย
โอ้โห
โอ้
ไม่ล่ะ ไม่ใช่ยิงแตกกันแล้ว เกี่ยงเลย ก็ ตังก็ออกแล้ว อะไรวะเนี่ยบันเทิงจังวะ ในรูห้องน้ำระวัง เพียบ
ให้เงินมันก็ไม่ได้นำนะ
มันรอนำ
ไม่เห็นป่าอเลเตอร์ จากอยู่ใส่
บันเทิงชิบหายเลย
อยู่ล่างอยู่ล่างช่วยด้วย
กำลังไป
โอ้สามตัว
เอาไหมอะ
แตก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 ป้อมแตก
ไปแล้วพี่วิ่งตีไปแล้วโดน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 
ใช้แทงอยู่
รับกลาง
โอ้โหไม่แหลกไหวเหี้ย รีเกมเลยได้ไหมนี่
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ โอ้
ปวดดิไม่ไหวแล้ว
กด
เข้า
สวนไม่ได้พี่
แม่งเทเงินให้ผมตอนแรกก็ดีแล้วกูวิ่งไล่ตบได้ทีละตัวแล้วพี่ไม่ไปตัดฟาร์มโอ้โหทั้งฟ้าทั้งคุณเลยสาม
กลางแตกเลย คาปิมี่เกิดแล้ว
รอรอ
ล่างล่างล่าง
พี่ระวังโดนดักนะ
ผมตีดาแล้ว
ยัง
ยังเลย
ล่างสาม สวยพี่ ไอออฟเลนมันอันติไปแล้ว
โอ้มันกดล้าง
มาหลอดอันติ
เอาเดียวเดียว
ได้แล้วเนี่ย
อะไรเนี่ย
เอาคาเฟนี่
โดน
อะไร
มาทิ้ง
โดนโดน
เนี่ย
ไปแล้วอ่ะ
หมดแม็ก
มาหลอดแตก
ดีครับดีครับ
มาผมได้ตัดเลือดละ
โอ้เออพี่ก็ได้แต่เรื่องเหมือนกัน
เหี้ยเลย
มา
โอเคโอเคไปบนไปบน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 
โอเค
ไปแลกข้าวหน่อยดิ
ไงกูฟังออกมากูก็
<laughs> โดนคีบ
กูไล่ตบไอ้คาเฟนี่เลยนะเว้ย
อะไรอีกละ
ได้ได้ผมเอาล่างเอาเราแล้ว
มันไม่แตกเออได้ละ โลไปเลยครับว่าไง
แอบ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 เห็นป่ะเนี่ย
อะไรเนี่ยโอ้ไม่ได้ damage ไม่พอพี่
เอาเลยเอาได้
ได้ไง
โอ้ไม่มีใครอยู่เลยอะ ดึงกลับบ้านนะไป ดึงกลับบ้านนะ เนี่ย
ซุปหา ซุปหาเลย
ดึงกลับบ้าน
เฮ้ย
ยิงไม่โดน
ระวังโดนดักนะ
ไปเตียวไปเตียว ไปเตียวเอารถคูดาวเยอะ บนอย่าเล่นเด้อบนสี่บนห้าเลยนะ
กูดาวตันละ
เลเตอร์ล็อกต่อยตายนะพี่
ว่าเป็นเสา โอ้ดูจากข้าง
เนี่ยผมได้เคลียร์บนเนี่ยผมดึงให้ ดูผมนะดูผมนะ อเลเตอร์อยู่ไหน
รอเลเตอร์นะ
เอ้า มาหลอดมาฟังอ่ะ
แตกเหมือนเดิม
ดูดสี่ดูดห้า
โอ้โหโคตรสวยพี่
มีคลิปปะช็อตนี้มีคลิปปะ
พี่ มีผมอัดไว้อยู่
โอ้โหโอ้โหโอ้กูดังนะกูดังนะ
<laughs>
กูดังนะกูดังนะ
เย้
เย็ดเคแล้วเมื่อกี้มันจับกูกด ulti พอดีด้วยนะ กูไม่ตาย <laughs> กูจ่าย skill ฟรี กูไม่ตายกูโดดปุ๊บหายหมดเลยเว้ยเลือด
มัน
มันจะตัด
พวก
มีของเราเหรอ
กูไหม
โอ้ดูด้วย 4-1บอกเลี้ยวได้ขี้ออกมาไงก็โหด
ดู
ถ้าไม่
ดูโคตรสวยเลย
ต้อง 7-1 นะดูทุบหายหมดน่ะ แอมต้อง MVP แล้ว